สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องเมเปิลจะมารีวิวขนมไข่ดาวค่ะ
นี่ ผม ดาวค่ะ
เยลลี่ไข่ดาว
ดาว
เพิ่งซื้อมาเลยนะคะ
แกะแล้วนะ
แกะเลยค่ะ นี่
แกะใส่มือก่อน
ซื้อมา4อัน
ไม่มีกรรไกรกรรไกรอยู่ไหน
มาลองชิมดูนะคะเดี๋ยวแม่แกะให้
กรรไกรอยู่ไหน
เดี๋ยวแม่แกะให้
โอเค
โอ้
ไม่เคยกิน แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ เป็นแคนดี้
นี่ มันจะมีแบบนี้นะคะ
โอเค
มีผง มีไข่ มีที่ตัก
โอ้
<laughs> เดี๋ยวแม่แกะให้ มาแม่แกะให้
ว้าย น้ำออก
ค่อยๆแกะค่ะ
มาเสียไข่ แม่น้ำหวานหกใส่ตาเลย
อร่อยอยู่นะ มันเหมือนเยลลี่แบบ กลิ่นนมไหม
ดูน้ำหกเต็มเลย อย่ามาทำตามนะมันมีน้ำอยู่ข้างในด้วยนะ ให้แม่เกะให้นะ ไว้ ทำอะไรไม่ทัน ฟาดคิดอะไรสักอย่างเลย
ใส่นี้ลงไป
ขอสั่ง ไม่ว้าวสวย ใส่ป๊อปปิ้งแทน แม่แป้นนี่
นี่ใส่นี้ลงไป
ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้เอาอีกอันนึง เดี๋ยวแม่ทำ เดี๋ยวแม่เอาอันใหม่ก็ได้ เดี๋ยวพี่เปิ้ลก็เอาผงโรยเลย
ผม
มันจะมีเสียงด้วยนะ
หนูเคยทำแล้ว มันจะมีเสียงหนูรู้หมด
มันมีน้ำเยอะมาก
มันเสียบตาหนูว่าค่ะเสียบตา
กินเหมือนนมไหม
กินมันเหมือนนมนะ แกะ
เสียงรถก็ดังมาก นี่นะคะ แล้วก็ใส่แบบนี้
น่ากิน
เสียงเหมือนแบบ น้ำมันร้อนๆเนาะ
ใช่ใช่หนูอยากทำ แม่หนูอยากทำอ่ะ
ลองไปหาซื้อดูนะคะ อันนี้ซื้อมาในเพจ อันนี้โรยเอาเลย
อันนี้ซื้อมาอะไรเพจ
ฟังเสียง
แม่จะทำสองอันเลย แม่
ลองชิมดิ
เนี่ยมาอีกหนูไม่กล้ากินน่ะ มันจะอร่อยแค่ไหน
ไม่หักก่อน แบ่งกินเอาลูก ทำแบบนี้ค่ะตัดก่อนนี่มันมีที่ตัด เดี๋ยว อือหือ เอาเข้าปากแล้วมันยังไปแตกในปากเลยอะ <laughs> รู้สึกว่ามันแตกในปาก
อย่าทำอ่ะ กินนิดเดียว กินอันนี้นะ
ลองไปหาซื้อกันดูนะคะนี่
อยากกิน
อร่อย
อยากกินมาก อยากกินบ้าง นี่
อร่อย
กิน แต่ไม่ได้ย่ามันลื่นยังไม่เป็น
กัดเลยใช้มือเลย
บอกว่า
อร่อยไหมคะ
เราไม่ใส่ว่ามัน